โอ้โห แตกแบบนี้สงสัยต้องทิ้งสถานเดียว อะไหล่ไม่มีด้วยดิ
โอ้ยอย่าเพิ่งทิ้ง เดี๋ยวกุ้ยจะลองซ่อมดูก่อน วันนี้กุ้ยเพิ่งซื้อปืนซ่อมพลาสติกมา วิธีซ่อมเนี่ยก็เหมือนเราเอาแม็กเย็บลงไป เขาก็จะมีลวดมาให้เราแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบแบนหรือแบบมุมอันเนี้ยจะต้องเอาไปเลือกใช้กันเองนะ ส่วนปืนเนี่ยจะหน้าตาเหมือนหัวแรงที่เราเอาไว้บัดกรีวงจร ที่ต่างไปเนี่ยคือที่หัวเนี่ยจะมีสองหัวแล้วก็จะมีรู ให้เราเอาลวดเสียบลงไปแบบนี้ กดเริ่มทำงานเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้จะมีไฟขึ้นค่ะ และตรงนี้จะร้อนทันที ทีนี้ให้เราจับชิ้นงานให้ดีนะคะ แล้วก็ยิงเข้าไปได้เลยค่ะ กดยิงเข้าไปให้ตัวลวดละลายก่อนแต่อย่าให้ทะลุนะ แล้วก็รอแป๊บนึงค่อยดึงออก เห็นไหมจริงๆแล้วอ่ะยิงแค่อันเดียวอ่ะมันก็กลับมาติดกันแล้ว ทีนี้กุ้ยจะลองเย็บตรงมุมดูบ้างนะคะ ใช้งานง่ายมากขนาดกุ้ยเป็นผู้หญิงอ่ะก็ซ่อมเองได้ ส่วนลวดที่เกินออกมาเนี่ยเราจะต้องใช้คีมตัดออกนะคะทดสอบความแข็งแรงนะนี่กุ้ยดึงให้ดูเลยนะทุกคนนะเห็นปะเฮ้ยมันแข็งแรงมากจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะเอากลับไปใช้งานได้เลยอ่ะพี่ภูมิเอากลับไปใช้งานได้แล้ว
ซ่อมได้เฉย แบบนี้ก็อดซื้อไปเลยดิ